สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกัน เหมือนเดิมกับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนอง Channel จานส้ม IPM ช่องสองร้อยยี่สิบหกครับตั้งแต่เวลาตีแปดหัวเช้าถึงตีเก้าสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ
ค่ะ ซึ่งออกอากาศซ้ำนะคะช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามและตีสองถึงตีสามค่ะ
สรุปข่าวประจำสัปดาห์ในทุกวันอาทิตย์เวลาเดียวกันครับติดตามรับชมมาได้ทางช่องระนอง Channel จานส้ม IPM ช่องสองร้อยยี่สิบหกซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าแสดงความดีใจแสดงความยินดีที่หลายๆคนรู้จักระนอง Channel มากขึ้นนะครับไม่ว่าผมหรือว่าน้องวันหน้าไปทางไหนหลายๆคนเข้ามาทักเข้ามาทายนะครับบางคนก็บอกว่าแม่เออพูดเร็วจังน้องเออจ่าใจตาปีกว้างไม่ทันว่ะบางคนก็ว่าพูดดีเลวมีลกลกมั่งดีปีหนังเพลินดีไปติดตามรับชมกันเป็นประจำหัวเจ้าตื่นขึ้นมาเมื่อกี้ตาไม่ได้ล้างตีตรงแหล่ระนอง
ค่ะ อืม
Channel โคเลว
ค่ะ
อันแหล่ระนอง Channel ไปก็สดโกปีไป
อืม
บางคนก็ติดตามกันในช่วงของผาขำ
อืม
นะครับหลังจากที่เสร็จจากภารกิจหน้าที่การงานกันไว้แล้วก็มานั่งดูข่าวต่างๆที่ทาง
อืม
ระนอง Channel นะครับเรานำเสนอให้ท่านได้รับชมกันซึ่งจริงๆแล้วปกติแล้วผมจะจัดรายการวิทยุไม่ค่อยได้มีใครเห็นหน้าเห็นตา
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอมาทำระนอง Channel นี่ต่างหน้าต่างตาลุดออกไปหมดหมายความว่าเผือนไม้หัวมันนี่แหล่งหัวนี่ทุกเมนไม่ปิดไม่ปิดตัว
ถูกต้อง นะ
อ่านะครับแต่เมื่อก่อนวิทยุนี่อย่างซ่าซ่าซ่าไม่อยู่ไม่เท่าไร
ไม่ เวลายุ่งเนาะก็แปลงตัวนะปลอมตัวเลย
อ่า ปลอมไม่ไม่แต่ปลอมตัวจริงใครจะยิงหัวกระจังไม่หรือนะครับอ่ะมาถึงเรื่องเรื่องราวคร่าวๆของจังหวัดระนองบ้านเราโดยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับจังหวัดระนองก็จัดงานพระราชพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้านะครับซึ่งก็มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดระนองและก็ข้าราชการทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกในเวลาแปดนาฬิกาครับที่โรงยิมเนเซียมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองจังหวัดระนองก็ได้จัดงานไปที่วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าโดยมีว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศครับผู้ว่าราชการจังหวัดระนององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองได้นำคณะผู้บริหารภาครัฐรัฐวิสาหกิจองค์กรภาคเอกชนหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจและก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนองทุกหมู่เหล่าครับรวมประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และก็เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที รำลึกถึงพระมหาเมตตากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านนะครับได้เผยแพร่ให้กับพี่น้องชาวไทยพระสงฆ์นิกรชาวไทยมาโดยตลอดอันเป็นล้นพ้นไพศาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับหรือว่าเก้ารัชกาลของเราแห่งราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามกับพระองค์ทรงมีพระบรมราชคุณูปการแก่ประเทศชาติและก็ปวงชนชาวไทยทรงประกอบพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงประเทศชาติทรงตรากตรำเสียสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้รับความสุขสบายมาตลอดรัชสมัยโดยเมื่อเสด็จขึ้นทะเลิงทวันราชสมบัตินั้นบ้านเมืองก็ได้เริ่มเผชิญปัญหาด้านสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศทั้งในยุโรปและก็อเมริกาแต่ด้วยพระปรีชาญาณอันสุขุมลึกซึ้งก็ได้ส่งผลพ้นแม้กระทบกระเทือนต่อทั้งผลประโยชน์ของประเทศและความสัมพันธ์ไมตรีระหว่างกัน ซึ่งนโยบายหลักการนี้ก็ได้ถ่ายทอด มาเป็นแนวทางที่พระเจ้าแผ่นดินในรัชกาล ทุกพระองค์ได้ทรงยึดถือและก็เจริญรอยตามเป็นผลในประเทศไทยยังคงความเป็นเอกราชอยู่ได้จนตราบถึงปัจจุบันนะครับด้านเศรษฐกิจกับในสมัยนั้นก็มีความมั่นคงทรงทำนุบำรุงการพาณิชย์นาวีให้กับนานาประเทศมีรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมากทรงพระราชทานเบี้ยหวัดเงินเดือนแก่ข้าราชการเป็นครั้งแรกด้านศาสนาก็ทรงสร้างขยนาคัมภีร์พระไตรปิฎกให้เข้าใจง่ายแก่การศึกษาทรงทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์วัดพระอารามในบวรพระพุทธศาสนาและก็ทรงสร้างพระอารามไม่ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้านศิลปกรรมกว่าสามสิบแห่ง ทรงโปรดให้จารึกความรู้ด้านวรรณคดีตำรายาโหราศาสตร์การช้างไว้ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือวัดโพจนกล่าวได้ว่าวัดโพคือมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย ในส่วนของการทำรงรักษาความมั่นคงของประเทศทรงยึดหลักการรักษาศักดิ์ศรีของประเทศเป็นสำคัญ ไม่ยอมให้ชาติใดดูหมิ่นเหยียดย่ามพร้อมทั้งพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ที่ทรงเก็บไว้ในทุ่งแดงแก้ไขปัญหาข้อพิพาทกับฝรั่งเศสในช่วงปีรศหนึ่งพันหนึ่งอ่าเข้าไปครับในช่วงปีรศหนึ่งร้อยสิบสองจนสามารถผ่านพ้นด้วยดี
ธิคุณ แห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์จักรี
นะครับนั่นคือพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามหรือว่าพระมหาเจษฎาเจ้านะครับซึ่งพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีนะครับทั้งเก้าพระองค์นะครับจนถึงพระองค์ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้ทรงดูแลพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านทรงกอบกู้บ้านเมืองทรงใช้พระราชปณิธานวิริยะสห
ค่ะ อืม
ในการดูแลให้ประเทศชาติเป็นเอกราชมาถึงปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าจะต้องเสียอะไรบางบางสิ่งบางอย่างพระองค์ท่านต้องยอมเสียสละนะครับบางองค์ทรงสละราชสมบัติเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกๆท่านก็มีความรักต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ต้องเทิดทูนดูแล
พระมหากษัตริย์ค่ะ
รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้นะครับไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ไหนในประเทศนี้ในโลกแล้วที่เหมือนกับพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนะครับที่พระองค์ท่านตั้งแต่ขึ้นทวเรื่องทวันราชสมบัติทรงเหน็ดเหนื่อยทรงตรากตรำพระวรกายกับพระสงฆ์ในกรของพระองค์ท่านมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่พระองค์ท่านประชวรนะครับเมื่อพี่น้องประชาชนเดือดร้อนพระองค์ท่านก็ยังต้องเป็นห่วงเป็นใยนะครับนั่นคือสิ่งดีๆที่คนไทยเรามีไม่เหมือนที่ใดในโลกนะครับบอกเลยว่าพระมหากษัตริย์องค์เดียวในโลกที่มีผลประโยชน์ดูแลพี่น้องประชาชนก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราทุกๆคน
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าทำความดีถวายในหลวงได้นะคะมาดูเรื่องกีฬากันบ้างค่ะเป็นกีฬาต้านยาเสพติดนะคะที่ทาง
ครับ
พี่น้องชาวชุมชนตำบลกำพวนก็ได้รวมกันจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดถึงเยาวชนแล้วก็ประชาชนคือดึงเยาวชนและก็ประชาชน
กำพวน อืม ครับ ดึงเยาวชนเข้ามามีส่วนรวม
นะเพื่อที่จะสร้างความรัก
นะครับ ความสามัคคีป้องกันในเรื่องของยาเสพติดเพราะว่าบางครั้งบางคราวถ้าเราไม่สามารถดึงพี่น้องประชาชนดึงน้องๆเยาวชนเข้ามาได้มันก็แก้ปัญหากันไม่จบ
อืม ค่ะ อืมอย่างน้อยการมีกีฬา
อืม ส่วนรวมอ่าการมีกีฬาเป็นการสร้างสร้างความสัมพันธไมตรีให้เด็กๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
แล้วก็ อืม ค่ะ
ออกกำลังกายได้ลืมเรื่องยา
นะ
อืม
แล้วก็เป็นการสร้างความรักความสามัคคีด้วยนะคะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาค่ะที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านกำพวนค่ะนายอติคมธนบัตรรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองค่ะก็เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬากำพวนมวลชนสัมพันธ์ต้านยาเสพติดครั้งที่หนึ่งค่ะซึ่งจัดโดยเทศบาลตำบลกำพวนและองค์การบริหารส่วนตำบลกำพวนอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองค่ะสำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะได้แบ่งการแข่งขันออกเป็นสี่ประเภทก็มีฟุตบอลชายทั่วไปและเด็กไม่เกินอายุสิบสองปีวอลเลย์บอลชายหญิงแล้วก็ชายจักรยานเสื้อผูกเข้าประเภททั่วไปแล้วก็บุคคลในพื้นที่ตำบลกำพวนระยะทางการแข่งขันยี่สิบสองกิโลเมตรค่ะโดยเริ่มจุดปล่อยจักรยานที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันดามันหาดประพาสไปจนถึงโรงเรียนบ้านกำพวนค่ะโดยการจัดการแข่งขันกีฬากำพวนมวลชนสัมพันธ์ต้านยาเสพติดครั้งที่หนึ่งนี่ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมแล้วก็จะแข่งไปถึงวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ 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 อืม แข่งข้ามเดือน
มีชุมชนนะมีชุมชน
ครับในชุมชนกำพวน
ในพื้นที่เข้าส่งกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เจ็ดชุมชนด้วยกันก็มีชุมชนบ้านทะเลนอก
ครับ ครับ อืม
ชุมชนบ้านเนื้อชุมชนบ้านกำพวนชุมชนบ้านภูเขาทอง
ครับ อืม
ชุมชนบ้านสุขสำราญชุมชนบ้านตนกลอยแล้วก็ชุมชนบ้านหาดใส่ข้าวซึ่งก็มีทั้งเด็กและก็เยาวชนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เข้ารวมเป็นกิจกรรมเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ครับ ครับก็มีการรวมแรงรวมใจกันแข่งขันกีฬาหลายประเภทสนุกสนานกันเต็มที่เพื่อดึงดึงเพื่อดึงเยาวชนและก็ประชาชนให้เข้ามามีส่วนรวม
อืมค่ะ อืม
นะครับปลอดจากยาเสพติดนะครับขอบพระคุณสำหรับภาพก้าวจากคุณมนจันลาหรือว่าคุณวิมลตรีแก้วนางกับมนจันลานี่ก็มีจ้ายานะครับสุกเมาเท่านอนอาทิตย์ต้นจันลา
วะ อืมนะคะ
อ่า เรียกว่าคุณม่อนจันล่านี่เราชื่อม่อมกับคุณเรียกม่อมม่อมหมอล่อเราม่อมราชวงศ์ม่อนจันล่า
มอมเลย อ๋อมอม <laughs> ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นผู้สื่อข่าวให้เราครับ
น่ารักนะเป็นผู้สาวอาซานะ
ทีมงานสุขชำราญ นะครับรับรองได้อยู่กับมนจันล่าและนุกลอดอาทิตย์เลย
อืมนะคะความทุกข์ไม่มีมีแต่ความสุข
นะครับ ความทุกข์ไม่มีมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว
ค่ะ
อ่ะมาถึงเรื่องของชาวตำบลปากน้ำระนองพร้อมใจรวมสืบสานประเพณีสวดกลางบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับแล้วก็รวมเฉลิมฉลองปากน้ำระนอง
ค่ะ ครบ
ครบรอบสองร้อยปีอ่าเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวปากน้ำ
สองร้อยปีนี่ ค่ะซึ่งก็ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นนะคะโดยทางที่หมู่บ้านปากน้ำด้วยว่าเขาเรียกเกาะคนที่
ครับ เกาะคนที่เขามีที่ม่านเกาะคนที่เดี๋ยวเราเขาไปเล่ที่ม่าน
อ่าชาว เดี๋ยวมาเล่าฟังเดี๋ยวมาเล่าฟังนะ
ครับ
ชาวบ้านตำบลปากน้ำพร้อมใจกันจัดกิจกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะซึ่งก็จัดสืบทอดกันมาทุกปีอย่างต่อเนื่องค่ะพร้อมด้วยเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่เกาะคนที่หรือเกาะปากน้ำมีอายุเกือบสองร้อยปีนะคะอันนี้ก็เป็นคำที่บอกเล่ากันมาต่อๆนะ
ครับ ครับ
ยังเป็นการรวมพลังของพี่น้องชาวปากน้ำสร้างความสามัคคีภายในชุมชนระหว่างชาวไทยและก็ชาวพม่าที่อยู่รวมกันอย่างมีความสุข
อืม ครับ
ภายในงาน สวนกลางบ้านก็จะมีกิจกรรมเลงน้ำชาด้วยเพื่อที่จะหารายได้มาพัฒนาชุมชนมีการออกร้านค้าจำหน่ายอาหารพื้นเมืองมีการแสดงของพี่น้องชุมชนตำบลปากน้ำค่ะ
มีเรื่องนำชา ครับ อืม ครับ อืมฮึ
นายบรรลือแซ่ตันนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำค่ะได้กล่าวว่าการจัดงานประเพณีสวดกลางบ้านถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานซึ่งงานนี้ก็จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีภายในงานก็มีการแสดงสินค้าอาหารการกินอาหารพื้นเมืองของชาวตำบลปากน้ำ
ครับ นมจีนพม่า
อืมหมงก็มียำผมาด้วยเมื่อวัน
อืม ยำพม่ายังอุ้ยเลยแยะ
เออเป็นการ
อันจือจุน
แปลกๆเพนะแต่เขาว่าร้อยนะ
ครับ ร้อยครับก้องปากน้ำเก่าๆแก่
อืม ค่ะแล้วก็มีการแสดงดนตรีของวงดนตรีที่มารวมความรวมสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวปากน้ำทั้งสองหมู่ด้วยนะคะในส่วนของงบประมาณในการจัดงานก็จะเป็นงบประมาณของเทศบาลตำบลปากน้ำตามนโยบายแผนพัฒนาของตำบลปากน้ำนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากน้ำก็ยังบอกด้วยค่ะว่าเรื่องของการพัฒนาของเกาะปากน้ำตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำประชามติของชาวบ้าน
ๆครับ อืม ครับ
อยู่กับโครงการเชื่อมถนนสองเลน
อืม
ตั้งแต่บริเวณตรวจคนเข้าเมืองปากน้ำไปจนถึงริมเขื่อนหน้าโรงเรียนบ้านปากน้ำ
อืม ครับเขาจะทำน่นกันไป
รวม ระยะทางกว่าหกร้อยเมตรก็เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวปากน้ำเนี่ยได้มีถนนเชื่อมต่อสามารถนำรถยนต์ขึ้นมาบนเกาะได้เลยอืมแล้วก็ให้เป็นที่ค้าขายระหว่างชายแดน
ครับ ครับ
สวัสดีครับผมนายบรรลือแซ่ตันนายกเทศบาลตำบลปากน้ำ ที่ได้จัดงานสวดกลางบ้านขึ้นเพื่อสานประเพณีของเกาะปากน้ำให้เป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้านและก็ให้ชาวบ้านได้มีงานทำและก็ได้ขายของเพื่อเป็นรายได้และก็จัดเป็นการท่องเที่ยวของเกาะปากน้ำ เพื่อให้มีการท่องเที่ยวตลอดไปต่อไปครับ
สนับสนุนงบประมาณมาจาก
ได้ได้จัดงบประมาณจากของเทศบาลตำบลปากน้ำ
งบประมาณที่ที่จัดเป็นงานประจำปีอยู่ทุกปีใช่ไหมครับ
ประจำปีนะจัดงานเงินงบประมาณของเทศบาลประจำปีนะ
โดยหลักๆในภาพของงานจะมีอะไรบ้างครับมีกิจกรรมการแสดงอะไร
มันก็มีสวดกลางบ้านแล้วก็มีดนตรีแล้วก็มีพวกไอ้ชาวบ้านก็มาขายของเพื่อจะได้มีรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นนะ
ครับในส่วนของการดำเนินการในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากที่ไหน
งบประมาณของเทศบาลตำบลปากน้ำนะ
แล้วก็ในรูปแบบลักษณะการจัดงานก็เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีการสวดกลางบ้านก็มี มีพระสวดแล้วก็มีการละเล่นก็มีดนตรีแล้วก็มีให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มาขายของเพื่อจัดหารายได้เข้ากับ ให้ชาวบ้านเขามีรายได้
กิจกรรมแบบนี้เป็นแผนนโยบายที่จัดอยู่ทุกปีหรือเปล่า
จัดประจำปีนะ
เป็นงานประจำปี
งานประจำปีของเทศบาลปากน้ำนะ
เทศบาล
ก็ กว่าถึง เนี่ยก็มีเรื่องงบประมาณเนี่ยตอนนี้ก็มีงบประมาณของเทศบาลตำบลปากน้ำที่จะออกอยู่ก็หลายโครงการก็เช่นหนึ่งซื้อรถดับเพลิงก็เดี๋ยวพอรถดับเพลิงมาก็จะจัดไอ้สาธิตการ ดับเพลิงของ ระดับจังหวัดนะจะเชิญทุกเทศบาลเข้ามาร่วมสาธิตเรื่องไอ้การใช้ดับเพลิงเครื่องมือดับเพลิง ที่โรงพักปากน้ำเดี๋ยวก็จะเชิญทุกๆหน่วยงานนะ มาร่วม
ในส่วนของลักษณะภูมิประเทศที่ภูมิประเทศบนเกาะปากน้ำจากรถดับเพลิงแล้วเรามีแนวโน้มที่จะมีการสนับสนุนเรือดับเพลิงไหมครับ
เรือดับเพลิงยังก่อนนะครับตอนนี้ก็มีเครื่องไอ้ที่ดับอยู่บนเกาะก็คือเครื่องหามหามนะ มันก็มันก็มีแล้วก็มีเครื่องหามหามอยู่สามเครื่องนะตอนนี้ของที่ว่าใช้บนเกาะอยู่นะ
แผนพัฒนาของตำบลปากน้ำของเทศบาลตำบลปากน้ำในในลักษณะของเกาะแล้วก็บนฝั่งแล้วจะมีแผนพัฒนาปรับอะไรให้มันเป็น
คือตอนนี้ก็มีนโยบายผมก็เอาเข้าแผนของ วันนั้นก็เข้าแผนของจังหวัดทีนึงแล้วก็คือทำสะพานเชื่อมระหว่างหมู่สองหมู่ห้า ระหว่างลงมาจากตำรวจน้ำให้มันลงหน้าโรงเรียนนี้สะพานข้ามคลองมาปากน้ำนะ
ตอนนี้ก็อนุมัติสนับสนุนแล้ว
ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอน ขั้นแรกอยู่ประชุมเรียกชาวบ้านมาประชุมแล้วแนวแนวขั้นต้นที่หนึ่งอยู่นะ
ครับสวัสดีครับ ผมในฐานะผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งประชาสุนทนานันกุลหรือว่าผู้ใหญ่จุนในนามตัวแทนของชุมชน เกาะปากน้ำหมู่หนึ่งหมู่สองนะครับ วันนี้ชาวปากน้ำ ก็ได้ร่วมกันจัดงานพิธีสวดการกลางกลางบ้านขึ้น ซึ่งเป็นประเพณีของ หมู่บ้านทุกปีนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้านนะครับและอย่างหนึ่งได้ให้พี่น้องชาวบ้าน ได้ร่วมมือร่วมมือร่วมแรงกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความสามัคคีภายในหมู่บ้าน กิจกรรมอื่นๆก็มันจะมีดนตรีแล้วก็มีการละเล่นการแสดงของ ลูกหลานของชาวปากน้ำ โดยเฉพาะวันนี้มันมีการแสดง วงดนตรีของเด็กปากน้ำลูกปากน้ำนะครับ ก็ขอฝาก พี่น้องพ่อแม่ไว้ว่าถ้าเกิดมีเวลาว่างยังไงก็ ถ้าปีนี้ไม่ทันก็เชิญปีหน้ามาร่วมกิจกรรมกับชาวปากน้ำนะครับชาวปากน้ำทุกคนยินดีต้อนรับ ต่อไปหลังจากนี้เราก็จะมีงานสงกรานต์คือ ทำพิธี รดน้ำดำหัว ญาติผู้ใหญ่นะครับก็เป็นพิธี ทางศาสนาด้วยแล้วก็เป็นพิธีกรรมหลายอย่างที่ว่าสร้างความสามัคคีกลมเกลียวกันในหมู่บ้านของชาวปากน้ำนะครับ
ครับวันวันที่สิบเอ็ดนี่วัน
ครับงานจะมีในวันที่สิบเอ็ดนะครับก็ขอขอเชิญพี่น้องทุกคนนะครับ
วันผู้สูงอายุ
เชิญร่วมกิจกรรมกับชาวปากน้ำทุกคนครับ
ครับผมถวิลคำแหงครับประธานชุมชนพัฒนาบ้านล่างหมู่สองครับ ก็อันนี้เป็นการจัดสวดกลางบ้านประจำปีครับและวันที่สิบเอ็ด จะเป็นจัดผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุของตำบลปากน้ำ ในเกาะคอนทีนี้ครับแล้วก็วันที่สิบสามก็เป็นประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวแบบผู้ใหญ่ว่าเมื่อกี้ครับ ก็คือว่าเราจะทำทุกปีครับเป็นประเพณีสืบต่อกันมาจากลูกถึงหลาน ครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสามินามามิสิรสาอหังเตสังฆังมันจะสังฆังจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภา
ครับขอเคารพแก่ทุกท่านที่มาร่วมพิธีในค่ำคืนนี้นะครับ บัดนี้พระพุทธเจ้าจาก
สำหรับความเป็นมาของชื่อเกาะคนทีนะคะตามบันทึกจากเหลืองลาวนะระบุว่ามีซองที่มา
ครับไม่ซ่องที่มาเอาที่มาแรกก่อน
ที่มาแรก มาที่มาแรกก็บอกมาจากกระแสน้ำซองไส้จากนาเกาะแล้วก็ลังเกาะไล่มาบรรจบกัน
ครับ บรรจบกัน
ก่อนไล่ลงสู่คลองทาด้านซึ่งเป็นท่าเรือสำหรับเดินทางเข้าสู่ตัวเมือง
ครับ อืม
สายน้ำเอ่อสายน้ำจะมีลักษณะคล้ายคนโทสายน้ำ
อ่าคนโตใช้น้ำคือปล่อยสายปลาคือแคบแล้วก็ถ่ายกว้าง
อืม แขกตัว ถ่ายกวางนะคะในอำเภอทันหนึ่งก็เลยตั้งชื่อว่าเกาะแห่งนี้ว่าเกาะคนที่อันนี้ที่มาแรกนะ
ครับ ก็คนที่ นะครับที่มาแรกนะครับก็คนที่หรือว่าก็ปากน้ำแต่ว่าอีกตำราหนึ่งเขาก็ว่าแล้วแหละ
ค่ะ อืม ว่าพื้
ว่าเมื่อก่อนมีโจร
มีโจร
โจรห้าร้อยหรือว่าโจรหกร้อยไม่รู้เหมือนกัน
เจ็ดร้อยไม่ได้
ข้าพเจ้าคือโจร
อืม
โจรชุดยิงเช้าขึ้นไปข่มขืน
จริงเหรอ
กูบอกขึ้นไปข่มขืนบนปากน้ำเลย
ช่วยไปกี่คน
ไม่รู้กี่คน
โอเค
นั่นครับเขาเลยเรียกว่าโกคนที
เอา งงในหลาวไม่ดี
เอา มีโจรกับโจร
<laughs> ค่ะ
อ่า
อาโจรห้าร้อย
โจรห้าร้อยหรือว่าโจรหกร้อย
ชุดยิงเศร้าคนอ่าหกร้อยกี่คนก็ได้อืม
ชุดผู้หญิงคนหนึ่ง ขึ้นไปบนเกาะปากน้ำไม่ได้บอกทำการข่มขืน
ยิงเศร้าชื่อเลยไม่ได้บอก อืม อืม
หลังจากนั้นเกาะนี้ก็เรียกว่าเกาะคนที
ค่ะ
ไม่คิดว่าโจรกี่คนแล้ว
นั่นแหละงงอยู่นี่
ก็งงเลยอย่าทำงงนะอย่าไปคิดให้มันลึกนะครับถ้าผมอธิบายเดี๋ยวว่าผมคิดลึกแล้ว
อ๋อด้วยความคิดลึกใช่ไหมอ่ะอ่ะ
อ่า ข่มขืนจนกระทั่งว่ายิ่งผู้ยิ่งนั้นตาย
อื
นะครับพอข่มขืนที่แล้วกอนี่เขาเรียกว่ากอคนที่
ม อืมถึงเอาศพไปทิ้งไหน
อย่าถามนะว่าโจรกี่คนเนี่ยอืม
<laughs> ถึงเอาศพไปทิ้งไหน
ศพเอาไปทิ้งกอพี่เอาไปทิ้งที่กอเขาเรียกว่ากอพี่กอตอนนี้ที่มีทหารอยู่
ก็เลย อ๋อศพไปทิ้งนั้นก็เลยว่า
อ่ากอที่มีทหารอยู่มีเจ้าแม่ที่มีเกิดเจ้าแม่กวนอิม
วิญญาณอยู่ตรงนั้นแน่ปะนั้น ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่ากอพี่หรือว่ากอสรานี
อืมค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ชมกันเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยไปที่ปากน้ำซีฟู้ดเราก็ไปเก็บภาพปากน้ำมาไว้ช่วยงานเพและช้างกลองเราวันไม่ธรรมดา
อื ม แต่สรุปแล้วก็ยังไม่ไม่แน่ชัดใช่ไหมว่าปันที่มาพันธุ์พืช
อ่า ไม่แน่ชัด แต่ที่แน่ๆนอนนอนนะครับเมื่อก่อนอ่าถวดพ่มบริจ้อจ้อจ้อเป็นกำนันจ้อเป็นกำนันตำบลปากน้ำเขาเรียกว่ามื่นโชพลรู้จักไหมมื่นโชพล
นอนหวะ อ๋อจอจออ๋อค่ะ อืม ค่ะ
อ่าจ้อผมเป็นมื่นเนาะ
นอนเป็นหมื่นเลยนะ
อ่าประมาณลูกล้านนี่เป็นแสนหมดแล้วบางคนก็เป็นล้านแล้วนะครับไปเววเท่
ค่ะ นาพักใช่ไหม
นาภาคเวว
ค่ะ
จ้อนี่เราเป็นมื่นบางคนเป็นกำนันชื่อว่ามื่นโชพล
ค่ะ
ต้นตระกูลของตันโสพลเมื่อกับนายกนี่นายกนี่ตระกูลเขาก็ตันโสพล
อืม อ๋อ
แต่หลังก็พอแต่งงานก็ก็แปลก็เป็นเป็นแบบนุกรบรรวิภาคกิจอนันต์
เป็นแซ่ตัน อ๋อเออคุณคุณ
พอล่างมาถึงมาเปลี่ยนเป็นเซตันมาเหมือนเดิมแล้ว
อืมค่ะ
เมื่อก่อนเซตันจากเซตันก็เป็นตันโชพล
อืมพอตันโสพลก็มาเป็นอะไรนะ
นะครับตระกูลเขาอยู่ปากน้ำ ก็มาเป็นเซตัน
อ๋อค่ะ
นะครับมาเป็นบรรลือวิภาคกิจอนันต์
อ่าวิภากิจอนันต์
นะครับนั่นคือซ่องที่มานะซ่องที่มาคงคงเหลืองคงชื่อกอกอคนที่
อืม เป็นเป็นเรื่องราวกันมานะ
ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นไรนะ
เป็นเรื่องของนามกระแสนามทาง
แม่เป็นเป็นนามที่ว่าทาย อ่าปากแขบ
นากอกำลังกอมาประจบกันอ่า
อ่าถ่ายกว้างเขาเลยเรียกว่าอ่าคนโทเป็นเมื่อกโทเรียกคนโทก็คนที่เมื่อเป็นคนที่ใส่นาม
คนโท ค่ะ อืม อืม
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้กอปากน้ำเรานะครับเป็นที่น่าสังเกตว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับโซ่รอยปีมาแล้วนะครับคนที่ปากน้ำจริงๆนี่มาอยู่บนเกือบหมดแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
ที่เหลืออยู่นี่เป็นพี่น้องชาวต่างประเทศต่างประเทศเลย
อืม
นะครับชาวต่างประเทศเขาโชว์ปากน้ำ
ชาวปากน้ำก็ยังมี
นั่นคือชาวพม่า
ชาวปากน้ำก็ยังมี
ปากน้ำเก่าๆก็ยังมีโคเตียนี่ก็ยังอยู่เกาะปากน้ำนะครับ
ค่ะ แต่ว่าบ้านเรือนเขาสวยนะสะอาดเรียมแวว
สะอาด นะครับแต่ที่แน่ๆนนนรอบๆบริเวณเกาะปากน้ำมันจะเป็นสถานที่ศึกษา
อืม
อันในเรื่องของป่าชายเลนก็ได้
ค่ะ
หาห้อยหาปูก็ได้มาก้นห้อยรักแต่หมดเลย
อืม อืม
ห้อยรักห้อยจุ๊บแจงนั่นห้อยน้ำพริกมาก้นอย่างเก็บได้
สมัยนี้ก็ยังมีนะหอยหลากเห็นวะ
สมัยนี้ห้าอยาก
แต่ก็ยังมีบ้าง
ครับยังมีบ้างพอเรือนอ้วนรุ่นรุ่นกับเฮียนมันแล้ว
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
นะครับบางที่รุ่นก็ไปใต้ทุนเผือนกัน
อืม
บางที่รุ่นผ่าเท่าเรือนเผือนไปเชื่อกันหวนรุ่นนั้น
<laughs> ค่ะ
นะครับเออนะครับเพราะฉะนั้นปากน้ำปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีสิ่งดีๆงดงดงดงามอยู่ศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิต
อืม
นะครับซึ่งอยากให้พี่น้องชาวปากน้ำช่วยกันดูแลรักษาวิถีชีวิตเหล่านี้และเอาไว้
ค่ะ
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ยังร่างที่ท่านนายกบรรลือวิภากิจนั้นก็ว่าจะมีการสร้างถนนก็จะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนของการทำประชาพิจารณ์บางคนก็บอกว่าพอสร้างน้นแล้วชาวบ้านที่ขับเรือห่างยาวอยู่เอาไว้จีบได้ครับเวลาเผื่อนไปทางน้นมันแล้ว
อืม อืม ประชาพิจารณ์ อ๋อ อืม
แล้วก็ที่สำคัญบางคนให้ข้อคิดไว้น่าสนใจเมื่อก่อนเขาไปวิ่งเรือห่างยาวเป็นวิถีชีวิตปกติ
ว้า ใช่ค่ะ
ถ้าเมื่อทำน้นเงินไปต่อไปโจรมันไปง่ายขึ้นเลย
เออเนาะ
นะครับกามนั่นปลกเดียว
ซึ่งพี่น้องชาวเรือก็อาชีพก็นั่นน่าใช่ค่ะ
อ่าพี่น้องชาวเรือเอาอาชีพได้ทำเขาก็มีการระดับก็ต้องทำประชาพิจารณ์กันก่อน
อืมก็ต้องดูก่อนว่าสรุปผลพืชนะ
อ่าต้องดูก่อนว่าจะเป็นผันพืชนะครับเพราะว่าบรรยากาศของปากน้ำนี่พูดถึงว่าถ้าเย็นๆนี่สวยงามมาก
อืม สวยมากสวยมากเลยค่ะ
นะครับอ่าของผมญาติญาติพี่น้องก็ยังอยู่แถวปากน้ำมาเลย
อืม
บนเขาไม่คงมีปลูกสวยงามมีนกมีอะไรขึ้นมาเลยได้
อืม
มีไก่เทือนกัน
อืม
ไก่เทือนเอ้ยขันเทือนทางบางนั่นแหละไปแล่บนเขาเขาปากน้ำยังมีไก่เทือนอยู่
ค่ะ
นะครับโกโกโกเทียนโหโกโหโกโหแปะโหนะครับญาติพี่น้องผมไปอยู่บนเกาะปากน้ำนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวปากน้ำครับสามารถติดตั้งจานชม
อืม อืม อืม
ไอ พี เอ็ม กันได้
อืมจริง
อ่าใครที่อยู่ปากน้ำนี่ถ้ารับสัญญาณ tv ไม่จัดติดจานชม ไอ พี เอ็ม เลย
ๆชัดแน่นอน
นะครับชัดแน่นอนดูโชว์ระนอง Channel จานชม ไอ พี เอ็ม เราช่องก้าวไกลนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับอ่าเราออกอากาศไปไกลทั่วโลกนะครับแต่ว่าเมษายนนี้อาจจะมีสัญญาณพรุบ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 เพราะเรากำลังปรับสัญญาณดาวเทียมปรับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
bandwidth ให้มันแคบขึ้น
อืม
ต่อไปพอฝนตกไม่ความสัญญาณไม่มีให้ไม่มีซุน
ไม่มีเป็นลูกน้ำลูกได้ไม่มี
อ่าไม่มีเป็นลูกน้ำพรบเพรบพรบเพรบนี่ไม่มีไอ้เขาเรียกเนี่ยเขาเรียกอะไรโมเสสใช่ไหมไอ้ที่เป็นภาพชกเช็คชกเช็ควิ่งไปวิ่งมาจะไม่มีเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พ้นในตกให้ตายก็ไม่ความอย่างออกอากาศได้ชัดเจน
ชัดแจ๋วเหมือนเดิม
ชัดเจนมาเดิมเพื่อนติดตั้งจานชม
อืม
ไอ พี เอ็ม ทุกบาทคุ้มค่าทุกบาทคุ้มค่าด้วยจานชม ไอ พี เอ็ม
ดูฟรี
ชิ้นซ้ายชิ้นขวาคนละยี่ห้อเลย
ดูฟรีไม่มีรายเดือน
อ่านะครับระนอง Channel ดูฟรีไม่มีรายเดือนช่องช่องรอยยี่สิบหกครับพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย